สวัสดีค่ะทุกคน พา ตาม ผัวมาดูเขารดน้ำผักนะทุกคน
Patates.
Patates นี่นะ
Yes.
ตอนแรกฝนถือสายยางมานะ แล้วฝนก็รดน้ำเหมือนแบบว่า ทำให้ฝนตกอ่ะ แล้วผัวก็บอกว่าไม่นะไม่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 เขาบอกว่าอย่างงี้ <laughs> ก็มีมะเขือเทศนะคะ แดงแล้ว มะเขือเทศ ลูกเขียวๆ สวัสดีครับสิ
สวัสดีครับ
<laughs> สนอมนะ <laughs> สวัสดีครับ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นพริก พริก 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 ดูสิมะเขือ มีลูกแดงๆนู่นอยู่ในหลืบนู่น ฮะ ลูกแดงๆนู่นด้วย เฮ้ยมีพริกหยวกด้วย นี่ทุกคน พริกหยวก เพิ่งเคยเห็นต้นพริกหยวกนะคะ <laughs> ตื่นเต้นเล็กน้อยถึงปานกลาง เขารดน้ำ เขารดแบบนี้ถึงจะถูกนะคะ เรารดเหมือนฝนตกไม่ถูกนะทุกคน <laughs> อันนี้น่าจะเป็นถั่วลันเตา ไหม ใช่ ถั่ว
Fasulye.
ถั่วนะคะ เป็นถั่วทั้งหมดเลยตรงนี้ ผลไม้ตุรกี เต็มต้นเลย ดินมันแข็งๆนะ ตรงเนี้ยมันไม่มีอะไรกั้น เด็กน้อยมันวิ่งมาเหยียบหมด เพราะ
Biraz patatesin.
<laughs> มันเทศนะของฝนนะ ซื้อมาแล้วมันงอกนะ ฝนก็เลยไม่รู้จะทำไงเอามาปักดินตรงนี้นะ คิดว่าจะได้กินไหมอ่ะ <laughs> น่าจะได้กินอยู่หรอมั้ง <laughs> ตลกแท้ นี่เหมือนต้นฟักทองเลย ด้วย อันนี้มันร่วงเต็มเลยทุกคน Darling, what's name? Name? Name what? Kaiser ลูกอะไรนะ แอปพิคอตอย่างเงี้ย <laughs> ออกเสียงบันทึกด้วยค่ะ แอปพิคอตเบื้องนี้ฮะนะ ดกวสัน บ่แสบอ่ะ สุกเต็มต้นเลยนะทุกคน ดูดิ ดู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 นู่นนะ เอ้ย แม่บ้านตุรกีเขาเก็บไปตากแห้งนะคะ เก็บไปตากแห้ง ฮ่าฮ่า เวน อาซาบ ตรงนี้ก็เป็นต้นมันหมดเลยนะหนึ่งสองสามนู่นยาวไปนู่นต้นมันทั้งหมดเลย นี่นะที่เขาตากไว้ เนี่ยที่เขาตากไว้แม่บ้านตุรกีตากไว้ มันสุกแล้วเขาก็จะมันแบบลูกมันเป็นผ่ากลางอะเนาะ แล้วเขาก็จะแบบว่า แหวกออกเลยอะค่ะ เนี่ยลูกมันจะเป็นประมาณนี้ มีร่อง มันมีร่องตรงกลาง นี่นะคะ เขาก็จะฉีกตรงนี้แล้วก็เสร็จเรียบร้อย นะคะ อันนี้เหมือนต้นอะไรเนี่ย ทำไมมันเหมือนใบกระวาน อะไรคุณสลาม เด็กๆญาติ
Yalan. Yalan söylemem. Yemin et. Yemin ederim.
เด็กๆญาตินะคะหลานๆอาอู
Ebesin, ebesin.
ดูอ่ะลูกไอแอปริคอตร่วงเต็มเลย ต้นนี้จะสุกเยอะหน่อยนะคะ
Hani o nerede? Baba nerede?
เด็กๆสาวๆ แต่ละคน <laughs> ตรงนี้มีปุ๋ยด้วย เราไม่ได้มาเอาปุ๋ยตรงนี้ไปปลูกต้นไม้
Ebe. Günü görürsün.
Tamam tamam.
ตรงนี้ก็จะมีกระท่อมเนาะ มันก็จะมีต้นองุ่น คุณดูนะคะ ต้นองุ่น พวงองุ่นนะคะ ดูดิ เยอะมากเลย ใบองุ่นก็มาเก็บตรงนี้เลยทุกคน เก็บแล้วก็เอาไปห่อ
Çocuklar biraz daha uzun olacaktı.
อันนี้เหมือนจะโดนเห็นไปเยอะนะ แบบว่าคนเขาเก็บไปทำข้าวห่อเยอะมากเลย <laughs> ผักขมเตอ ทุกคน ปตีตอนนี้ ดอมปตี ผักขม <laughs> แมนบอก ก็ว่าแมน <laughs> ผักสวนครัวนะคะ ผักสวนครัว Finish เสร็จแล้ว Finish เสร็จแล้ว
Ben yapmadım ki onu, onlar yapmış ha. Ya kapı arde bakın.
มันจะบอกว่าตอนนี้ทุ่มหนึ่งนะทุกคน ดูสิ <laughs> แจ่งจางปางนะจ๊ะ